วันนี้เวลา 17:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุณหะวัณในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2563 โดยสำเร็จการศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจจำนวน 267 นาย ทั้งนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2444 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจชั้นสูงเพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพและเป็นสถาบันหลักในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย ปัจจุบันเปิดสอนในคณะรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจโดยมีคณะตำรวจศาสตร์คณะนิติวิทยาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และคณะนิติศาสตร์ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทใจความสำคัญแก่ผู้สำเร็จการศึกษาถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของข้าราชการตำรวจ
ผู้รับราชการเป็นตำรวจ ได้เชื่อว่า เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คือทำหน้าที่พิทักษ์รักษาสันติสุข ของประชาราษฎร์ การจะทำหน้าที่ดังกล่าว นอกจากจะต้องมีความรู้ ความสามารถแล้ว แต่ละคน ยังต้องตั้งตน อยู่ในความสุจริต ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่ และในการดำเนินชีวิต อันเป็นปกติประจำวันด้วย ความสุจริตนั้น มีสามส่วนด้วยกัน คือการประพฤติปฏิบัติส่วนหนึ่ง คำพูดจาปราศัยส่วนหนึ่ง และความคิดจิตใจอีกส่วนหนึ่ง ถ้าทุกคนสามารถสำรวมระวัง การกระทำคำพูด และความคิด ของตน ให้ถูกต้องเป็นสุจริตอยู่เสมอ ก็จะเกื้อกูลการปฏิบัติภารกิจทุกอย่าง ให้เป็นไป ในทางที่ถูกต้องเหมาะสมทุกเมื่อ ส่งผลให้ประชาราษฎร มีความ สงบสุขปลอดภัย และชาติบ้านเมือง ก็จะมีความผาสุกมั่นคงได้อย่างแท้จริง